สวัสดีค่ะ วันนี้จูนก็อยู่ที่บริษัท Solar D นั่นเองนะคะ วันนี้จูนมา visit ออฟฟิศ Solar D ที่ตึก 111 ประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ ต้องบอกว่าตึกเนี่ยสวยมากๆ มี Creative Space ให้พนักงานเนี่ยมานั่งทำงานข้างนอกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน Solar D กันนิดนึงดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศออฟฟิศเนี่ยน่าทำงานมากๆ ห้องประชุมเอยโอ้ยที่ทำงานเอยคือแบบสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นพนักงานกันนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ
ค่ะ พี่บอลทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ทำงานที่นี่มาได้ประมาณ2 ปีกว่าแล้วค่ะ
แอบรีวิวเพื่อนร่วมงานให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
เพื่อนร่วมงานที่นี่นะคะ มีแต่เด็ก gen ใหม่ๆค่ะ เราก็จะได้รับไอเดียใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆ ที่เขามา present มานำเสนอกันเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของตรงนั้นด้วยค่ะ
เราโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะสังคมที่นี่
โดยรวมถือว่าน่ารักแล้วก็ happy มากๆเลยค่ะ
ยังไงกันบ้างคะโอ้โหสุดๆไปเลย นี่บรรยากาศข้างนอกตึกนะคะ ร้านอาหารเยอะมากนะคะ เรียกได้ว่าทำงานที่นี่เนี่ยสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ
ถ้าอยากได้งานดีๆ มาเป็นครอบครัวเดียวกันที่ Solar D แล้วเจอกันนะ
ใครที่สนใจตำแหน่งงานของ Solar D นะคะ เข้ามาดูรีวิวและงานได้ที่ JobTopGun และ UCHRC ค่ะ